สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวกินให้แม่ใหญ่ลุน เมนูมื้อนี้ก็สิมี มื้อนี้ลวกผักจ้า สุขภาพ แล้วก็สิป่นจิหล่อใส่เห็ดเข็มเนาะ นี่ จิหล่อฟรีซไว้เดี๋ยวนี้ ซื้อมาตั้งแต่สุดที่ตัวละบาท อันนี้แจ่ว สิเผ็ดหรือบ่ ตำจี่หัวผักบัวใส่เนาะ หอมแดงอะ หอมหอมเลย เฮาก็สิใส่นี่ลงไปทุกคน เห็ดซ้อนปิ้งเอา มันหอมหอม ตำให้อันนี้ป่นเบิดบ่จิหล่อ
ตำเบิดเลย
ก็
เคิ่งครก
ครกหนึ่งเลย สูตร ว่ากลัวสีเหลืองเขาใส่บ่เผ็ดแน่ๆเลย
ไก่มันเลยได้บ่อุ่น พูดแล้วล่ะ
ตำก็เด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งให้มันแหลกๆก่อน เสร็จแล้วจ้า ป่นเห็ดเข็มใส่จิโปมพี่น้อง หรือว่าจิหล่อเนาะ อันนี้สิเป็นปิ้งเอิกไก่อีแม่ อันนี้ลวกผักแล้วก็ต้มไข่ บักแตง มื้อนี้เมนูอาหารบ้านๆ แซ่บแท้แน่นอนจ้า เข้ากันอำลำเด้ เฮ็ดแจ่วแล้วก็ลวกผักนี่เนาะ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แซ่บๆ สามสี่พ่อแม่ลูกมื้อนี้
มาเด้อ กินข้าวแลงเด้อ แซ่บขนาด ป่นจิหล่อใส่เห็ดเข็ม
หอม เฮานะว่ามันเข้ากัน หอมแบบคล้ายๆ คือเฮาตำเศษปวก บ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย แม่บ่ายให้เบิ่งแหน่ ขอรสอยากเด้อชุมเจ้าเอ้ย
เจ้าจะกินอดเอา
<laughs>
คือมันคลำ
ฉันต้มไข่ไว้แหละ แต่กินไข่มันกะ มันพอเห็นเขากินนะมันก็อยากอยู่ แต่คันเฮาอดได้แล้วมันก็บ่เป็นหยัง บ่หิวแล้ว ข้อยเคยแล้ว ข้อยกำลังอยู่ได้แล้ว ข้อยหิวอยู่ แต่ข้อยก็กินน้ำลงแล้วข้อยนอน
บ่ไหว ข้อยมันสั่นก็เลย
เฮากินผักแล้วก็กินไข่นะ มันก็อิ่มแล้ว อะโวคาโดแบบสิ อุ้ย ลืมบอกให้เอาอะโวคาโดมาให้ จะไปหันขานะ
เบิด
กินข้าวเบิ่งหนังเด้ แซ่บหรือว่าเค็มๆ บ่ ตำจิโปมพอดีเมลุน
บ้าแมงวันบ่
อุ้ย ยังบ่หลับบ่นอนอยู่ กินเด้อ แครอทหั่นกับอันบรอกโคลี ลวกผัก เป็นผักใบเขียว ผักสีเขียว กินได้ บ่จ่งให้ฉันดอก ฉันก็เฮ็ดสู่เบิดสู่คนนี่แหละกิน ก็อยากให้กินอะไรที่มันมีประโยชน์แหน่หั้นนะ แม่นสิกินแต่หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มเด้อ
แกงหน่อไม้
ตื่นมาปวดแข้งปวดขาสิว่าบ่แม่รุ่น
ไหวก็เจ็บแต่แอว กินแกงหน่อไม้หลาย
แต่ข้อยบ่ค่อยได้กินข้อยแกงอยู่แต่ข้อยบ่ค่อยกินแกงหน่อไม้ มันบ่มีประโยชน์ส่วนหลายให้โทษหลายกว่าเนาะ
ดูยังมาแถวนี้โอ้
ว่าสิเอาผักบงมาลวกแต่ว่าโอ๊ย คร้านย่างไปมื้ออื่นก่อน
นะบวก
วันจะต้องซื้อหมากอันนั้นมาไว้ลวกกิน
เสเวอร์น่ะ ข้อยสิซื้ออันนี้ดีกว่า ผักสีเขียว เค็มบ่ ฉันใส่เกลือเด้ แต่เขาต้องใส่อยากนิ่มไป
มันยังเหม็นจิรอเน่าเนาะ มันยังได้กิน คันว่าเพิ่นกินก็บ่ได้มันสิเน่า
มันเน่าบ่แม่
อืม
แบบมันมีตัวตายป่นมันแบบมันมีกลิ่นน้อยนึง
ครับ
ซื้อมาขายซื้อมา400แล้วก็ขายไปเท่าใดนะ จักได้ขายเท่าใดแล้วก็ที่เหลือก็คือเอามาคั่วใส่ตู้อีแม่เอามานึ่งแหม
ไงได้บอกบวบ บอกบวบนะ
เบอร์บ่งจักไงจักหมัก
คันได้เก็บไว้อยู่ห่างแบบ เขาถามแบบจะได้ผัด
แต่ช่วง
โทรค่ะแล่นมาส่ง
อยู่ช่วงกำลังเป็นนะ ก็ตอมหมาให้บริเด็ดยอดมันให้มันจับ
ข้อยว่าสิเก็บอยู่บ่ข้อยสิเอายอดมาลวกกิน
เด็ดยอดมันให้มันจับสั่นแล้วมันหล่นได้
มื้ออื่นจั่งสิเอาลวกมันมาหยอด
นั่นเลยเก็บยอดมันนะปล่อยมันเป็นหมาก
แม่เอาลวกมันมาหยอด จักเป็นหยังมีแต่เว้ากลับหลังแม่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอดมันต้นมันเยอะไปเก็บ
เอายอดมันมาลวก ตายแล้วผักหญ้าขาหุ่นสิบ่ได้ขายแล้วบัดนี้แม่ยายรุ่นฉันกินเบิด
ยอดมันต้นงามงาม
เรื่องหยา
มันนะยอดมันต้นเอาหลวง
อืม
ตัวเดียวนี่
อืม
กินจะไม่เคือง
ตบมันเลยตบมันเลย
บุจักไปหลับไปนอนโอ้ย
ใบเขาด้วยน่ะนะ ใบให้เบิ่งนี่ เบียอักเด้
มันก็ชอบว่ะ บ่ายไปที่น้ำลายเฮ้ยซัก
บ้านแม่มาชนกัน
บวงมีบวงอยู่ ว่าสิไปสั่งเบิ่งน้ำหนักอยู่
ของเขาเขาเชียวอีกหาอะไรเนี่ย
ปาด
ข้าวฮ้อนๆมันละแซ่บเท่าใด
กับตำเห็ดตาบกะแซ่บพี่น้องอุ้ยแม่มื้ออื่นไปหาเห็ดตาบพอกปะ
เฮ็ดตาบเช้าเลยให้มันเช้าจี้บ่
เพิ่นแกงเพิ่นอยากแกงเขาเลยให้เพิ่น้
โอ ยจะเป็นบ่แซ่บแกงเห็ดตาบเสียกับเห็ดไข่
เห็นบ่อีแม่เรากินแล้ว
ตาบไปนะ
แซ่บ
โอ้แม่ยายรุ่นกัดตุยๆ
มาจนจิรอ
แต่ยังน้อยนะมากมากได้บายบ่สิเป็นบายไข่พ่อแม่ต้มไข่แล้วก็บายใส่ข้าวแบบนี้แหละเนาะ
ส่วนใหญ่ใบไข่
บายมันบายเผือก มันยังกระบายเบิ่นๆนะ
ใบมะขาม
บายมะขามแบบสิ
ใบเกลือ
เคยหอดบายไข่ผู้เด้อ
ใบน้ำตาลเขายังใบ
บายเบิด
ไข่ก็ยังใบ
ไข่งัวไข่ควายพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนหอดหิวเด้อสิเว้าสู่ฟัง
แซ่บแซ่บ
เอามาผัดใช่ไหมไว้บอก
เออแล้วไปตากแดดคือสิหลอดเนี่ยบ่แล้วก็เอา <laughs> มาปิ้งไฟ
มันหอมเนาะ
เวลามันหยาดปีกมันหยาดกับเขาโต้ง
เจ้าเนี่ยนะคะเฮ็ด
นั่นจะคือกับเขาพากินเขาเมื่อเขาบอกกินเนาะ
เอาคนมันก็มีอยู่มีกินขึ้นมาจากแต่ก่อน
ชุมือท่านกินแบบนั้นเขาว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดในตับในปอดก็ว่าไปอีกเลย
อืม
เดี๋ยวเขาบอกกินตะกี้บ่เห็นเป็นเนาะ
อืม
มันบ่มีแนวตรวจแต่กี้นะ
แล้วก็บ่ได้เป็นพยาธิจะเจาะจะแจะ ก็คือหมักไม้ก็บ่มีกินมีขายแบบมีสิหมักไม้ชาป่า
ซุมื้อนี้เด้อคนที่เป็นโรคนะคือหนึ่งมาจากอาหารการกิน
มันบ่ได้เป็นพยาธิ ใช่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิยืนบ่
มาจากอาหารการกินเพราะว่าปลูกพืชปลูกผักหมากไม้ต่างๆคือใส่หยมใส่ยาเนาะบางคนมาก็
ข้าวแกงหน่อไม้ก็บ่ได้ใส่เป็นนัวเอาลำกระเดือใส่มันนัวมันหวานแล้วก็พอ
กินบ่ได้ล้างแบบนี้นะ ด้วยหลายๆอย่างสภาพแวดล้อมเนาะ
มันมีหมักไม้ขายนั่นนี่ หากินแค่ป่ามันกินตั้งมา
มันบอกคันสิ
มันเจริญขึ้นเชื้อโรคก็หลายขึ้น
ที่คู่
สารเคมีหลายๆขึ้นเนาะ
มีเกลืออยู่
สารเคมีทั้งนั้น
มีเกลือ
ทำไมใช่ใช่
มันจะเกิดเขาก็ต้มเอา เดี๋ยวบางเอือนเดี๋ยวมันอยากผูกเลยแค่เทียงอีดวงคอยนะตะกี้มันผูกข้าวคุณพูนอยู่กับนายหายกูคุณพ่อเขานะ
เกลือก็เกลือแบบว่าธรรมชาติมันมีนาเกลือ
เขาสิ เอามาต้มกวดเอามันสิผุขึ้น
มีแต่เกลือกิน
ยามแดด
เราเล่าเรื่องความหลังให้ลูกเรา
ปลาแดก
มีนะประแดกมีป่า
ฟัง เออปลาแดกมือเห็ดเตะ
ป่าตะกี้แห้งกระลาย
คือเห็ดเป็ดไงมันบ่มีหำ
เอาเกลือใส่
ห้ามเขาก็ต่ำเข่าอีมี่
อันต่ำข้าว ต่ำตะกี้ ไม่ใช่ต่ำเอาบริกินข้าวซีนั่นนี่ ตื่นมาต่ำข้าวข้ามาต่ำข้าว
เขาก็ปลาแดก
แต่มาอยู่ยังทันทำเก่าเชยเนาะ
อีพอมาแล้วยังต่ำเข่าอยู่ว่าซั่น
ยังได้ต่ำข้าวอยู่ได้
อืม คือแต่เลือก
อีพอเป็นคนในเมืองมาอยู่บ้านนอก
อยู่เลยเชย
พ่อเพิ่งบ่ได้เจ้าสิเปิดเผยความจริง
ในเมืองเขาอยู่ในเมืองเขาเจอกับต่ำเขาคือกันตะกี้ก็
ฮะ
เขาให้กระทุก
ว่าเจ้าเป็นมหาเศรษฐีเพิ่งบ่ได้สิบอกเฮาเฮาเมื่อยเฮ็ดงานเฮ็ดนาแล้วนี่
อึดเขากลัวเฮา
<laughs>
ซึ่งเธอให้เออขาวกว่าเฮา
อืม
อีพ่อหันบ่มีนาเด้อทุกคนเนาะแต่เพราะว่า
น่ะพ่อมาอยู่ยังแล้วเขา
ย่าเราเฮ็ดอาชีพค้าขายอยู่แถวในเมืองส่วนหลายเขาเจะบ่ค่อยมีนาก็คือเราขายเครื่องแล้วก็ซื้อข้าวสู่ลูกสู่เต้ากิน
กับหยาบ่ได้มีเขาเอา
แม่อีพ่อได้ลูก 8 คน
ลูกหลายเนาะ
อีแม่เฒ่าก็ได้ลูก8คนแต่เขาเจ้าก็เก่งนะยุคก่อน รุ่นย่าในห้างกับวังหนึ่งนี่เนาะ
อืม
เราก็เลี้ยงลูกใหญ่เบิดทุกคน
ลูกตำข้าวแตะเดิมเน้นขกสากตำ จนไข่มันเป็นแปะบาดมันไข่ขึ้นแล้วมันแตกบาด กวดได้เข้าผัด
ขายเครื่องซื้อข้าว
ปลารวยผัดมีแต่ตำไวๆเห็นดิมันก็ตุบใส่ในกวดบ่เห็นหุ่งเลยเนาะ
กับอีเมทัลนะ
และก็
บ่มีไพ่คือคู่มือนี่
ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่พุ่นก็ยังซื้อข้าวกินปกติเนาะอยู่บ้านพ่อซ้อนค่ะ แล้วก็อีพ่อเมื่อยามใดก็สีเมื่อซ้อนเมื่อยามใดก็เอาเมื่อ สีเมื่อให้เขาเจ้ากินเนาะตอนนี้ก็มีแต่ปู่ในเฮือน แล้วก็อาว กับลุง อาคง ก็เอาเมื่อให้กินสินะเนาะ
อืม
ทำอะไรกินยังเนี่ย
ไปคิดเบ็ดกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยบางคำมันจะเป็นสัตว์บ่มานไปกับไปยีเจี๊ยบมื้ออื่นสิไปใหม่ บางคำนี่บ่มีไข่มดแดงบ่มีดวงคูณเพิ่นบอกว่าเอาข้าวเหนียวก็ได้
อุ้ย
บ่มีอิหยังกินเลย บ่แล้วเอาข้าวเหนียวไปเจียมลงในไหนาอันมาชิดเบิ่งปลาเลี้ยงเจ้าของ ก็มันก็กินอยู่ตัวหนึ่งเนาะ อยากรู้ว่ามันใหญ่ส่ำใดเด้ก็เลยลองคิดเบิ่ง จนซ้ำอันพานมักแตงเจ้าบ่จังแม่ปลา
ไปเนาะ
ปลาเค็ง ซ้ำน้ำมืออีโพน่ะอยู่ซ้ำอยู่
แม่นบ่บ่เค็งเลย
แม่นอะไรมันเป็นสีทองค่ะ ปลาเค็งคำก็แม่นแหละ
ปิ้งไก่ปิ้งหายไปกับบุกิน
โอ้จงไว้ให้ข่อย
เราก็มาคือเก่า
มื้อนี้ก็ขึ้นไปเฮ็ดกิน
เนาะมื้ออื่นสิก้อยจะบ่กินไหม
ไก่นะ
อืม
ผู้ มันเป็นโปรตีนได้นะกินไหม แต่ต้องบ่ปรุงรสขนาดนี้ ตะกี้ข่อยคิดว่าข่อยสิใส่เกลือนิดนึง ตื่นมาแจ้งมาอีแม่ปิ้งเรียบร้อย
ไปถ่าโต๊ะมึงบริกินจะเสือเนาะเพน
ยุ่งเอาเฮาไปยามเบ็ดกบเดี๋ยวมื้อเช้า เฮาตื่นตั้งแต่เช้าๆ
บอกว่าอยากให้มันมีวิตามินไม่ต้องลวกนาน
ว่าสิบ่ลวกครึ่งแล้วโง่ไปปอกแครอทมาแล้วหมอพ่นดึกๆๆๆ เบิด มันก็ยังมีอยู่ ไข่ก็ยังบ่มีใครกินให้ต้มมาสู่กิน ปาดข้าวเหนียวยกเบิดติบหนึ่งบ่จัก อีแม่กินแซ่บกว่าหมู่
อืม อืม
ทุบไปแล้ว
เบิดแล้วเพิ่นขายเบิดบ่ได้เอามา
กินหนักขายหมดเลย
เงินเราให้อีแม่
อืมหาย
อื่นเมื่อเอามาด้วยสุ ใครจื้อบ่ได้จื้อเลย
พัดลมก็บ่ได้เปิด มื้อนี้ลมลมกลางเว็นนะพี่น้องค่ำมาก็ยังลมเย็นๆ
ฟาดตอนคำนี่นะอยู่หน้าล่มอยู่
อืม
อยู่บ้านเนี่ยป้าจะเป็นผัดเอียงบลุ่มบลุ่มมาบาทหนึ่งห่วย
เกลือแล้วเนี่ยเกลือ
แม่นติ
กระซ้ำเพียงปิวมัน
ผมไม่ได้เอาข้าวเช้า
คืออย่างว่าอีพ่อเนียนมื้อก่อนน่ะหวานๆตัวเฮาเฮ็ดให้เจ้าหั้นเด้พ่อ มื้อนั้นจะเฮ็ดกินอีหยังดอก
กินได้หมกแสงมันบ่เสือ
เบิดกะยาน
มื่นจะซักข้างวะ
เปิด
พอสิแบกข้างส่ง
รุ่นที่สามกำลังขึ้นสวนแม่ใหญ่รุ่นนะ เอาคือของคำนี่ฮักข้าวโพด
มาสาวผู้หัก
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือศิลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเด้อไปแล้วสบายดี พบกันคลิปหน้าจ้า
สบายดีจ้า